สวัสดีครับ วันนี้มาดูเกมมวยปล้ำ WWE ทู เค ยี่สิบสาม แมตช์ชิงแชมป์ Undisputed WWE Universal คู่นี้เป็นรองคู่เอกของศึกแล้วนะ
Following contest is
เดี๋ยวคู่เอกก็คือแมตช์สามสิบ คน รอยัลรัมเบิลชายครับ
Undisputed W W E Universal Championship.
ออกมาก่อนเลยฮะผู้ท้าชิง
The Apex Predator,
Apex Predator
time
The Viper
seen and done everything there is to do in this business.
Randy Orton เออ แรนดี้มาต้องเสียงเข้ม วันนี้โกนหนวดโกนเครามาหน้าเกลี้ยงๆคู่นี้นี่ใครที่ดูตอนแอดมินทำภาค ทู เค ยี่สิบสอง นะ
Five-star general
ตอน เอ่อ
psychological warfare.
เขาเรียกว่า
Learned his killer instinct in evolution,
คู่ ปิดซีซั่นครับ
now evolved
จะเป็นแมตช์สี่เศร้า
Apex Predator.
แล้ว
Randy's entire body,
แมตช์นั้นคือ
he's forged it
เป็นแบบแพ้คัดออก
decades of war.
แล้วสองคนสุดท้ายครับ
Scary man, and, and there's nothing
เป็นแรนดี้ออร์ตันกับ
do.
โรมันเรนด้วยนะ เออ
Opponent must understand
ยังกะ rematch เลยอ่ะ
and the danger in front of him.
คู่นั้นใครชนะ เอ่อ ไม่ spoil แล้วกัน ใครอยากดูเดี๋ยว
Randy Orton has made a career
เอ่อ กดตัว ไอ เนี่ย ไปดูได้เลยนะ
psychologically deceptive.
ที่ขึ้นอยู่ตรงขวามือครับ
Victims who have fallen for the Viper's
ขวามือบนจอ
down for good. Always composed, always in control. No one is more calculated. Once legend killer, now possibly the greatest legend in W W E history.
และเจ้าของแชมป์ครับ ยังไม่มา ต้องลีลาหน่อย เสด็จมาแล้วครับ
W W E Universe, pay your respects to
ท่านมหาเทพ โรมันเรน
Ultra dominant Roman Reigns and his special
แชมป์พันกว่าวัน
Paul Heyman.
มากับไวส์แมน พอลเฮแมน บูชาครับ นี่ จุดพลุหน่อย จุดพลุทีนี่มีกระตุกเลยฮะ ยิ่งใหญ่จริง ไม่ต้องชูเข็มขัดเอง มีคนชูให้ สบายแขนฉันละเว้ย เดินเข่งขรึม จะมาเจอคู่ต่อสู้เก่า จากซีซั่นที่แล้วภาค ยี่สิบสอง เจอกันอีกรอบ
Roman Reigns, the Tribal Chief, the head of the table,
วันนี้ แชมป์คือโรมันเรนครับ
breaking champion.
แต่ปั้มจบ จะเป็นแรนดี้ออร์ตันได้แชมป์หรือเปล่า
Plenty of and men.
มารอติดตาม
For Roman Reigns, it's all about the power, and he has all the power.
ถ้าผู้ชนะรอยัลรัมเบิลเป็นโคดี้โรดเนตจะได้เจอใครเนี่ย โรมันเรนหรือเจอแรนดี้ออร์ตัน คู่นี้มีผล
I hope this superstar realizes the opportunity in front of him. Beating Randy Orton would be a career highlight for
ชูแชมป์หน่อย
life.
จุดพลุอลังการ งานสร้าง ยิ่งใหญ่ไหม Acknowledge me บูชาข้าซะเปิดตัวไปชั่วโมงหนึ่งได้แล้ว เวอร์ สักห้านาที เออ อันนี้พอเป็นไปได้ แต่ก็นานนะห้านาทีเนี่ย ชิงแชมป์ Undisputed WWE Universal ชื่อโคตรยาว เรียกง่ายๆว่าแชมป์ WWE แล้วกัน แนะนำตัวหน่อยครับ ผู้ท้าชิงจากเซนต์หลุยส์มิสซูรี The Viper Randy Orton เออ มาเลยน้อง เดี๋ยวพี่สอนมวยให้ ทางด้านแชมป์ จากฟลอริดา เขาดำรงตำแหน่งแชมป์ WWE Universal อยู่ โรมัน เรน ท่านหัวหน้าเผ่าของเรา ปัจจุบันก็ พักผ่อนนะ หลังจากเสียแชมป์ให้พี่โคดี้
Young talent alike.
ตอนนี้วีวอนโรมันแล้ว อยากให้กลับมา ปราบไปโซโลหน่อย รองคู่เอกศึก Royal Rumble ซีซั่นหนึ่ง ของช่อง GCC ทู เค ยี่สิบสาม ลุย
History can be made here tonight.
เอาแนดศอกครับ มาจับหัวผู้ใหญ่ ไอ้นี่ นี่ขย้ำเลย ต่อยต่อย อืม จัดหนัก นี่นี่ ข้าสุดมาก่อนเอาทีปาก โมอะไร มา ดีดีทีเน้นเน้น ต่อเนื่อง จับเสียบเอาโดนเสย อัดต่อ จับบิด บิด บิด อืม แล้วก็ บิดอีก นักบิดนี่บิดจริงบิดคอ ไม่ใช่นักมอเตอร์ไซค์ ต่อเนื่องเลยนี่สกัดจุดสกัดจุด เหยียบไปที่มือ จะได้ต่อยซุปเปอร์แมนพันเบาๆ กิ่งตั้งหลักก่อนครับ ท่านมหาเทพ เอาพี่ตันโอ้โหกระโดดเอา จับได้ครับ backbreaker เลยโอ้โห โดดไปให้เขาจับใส่ เอากระทืบแขน หัวหน้าเผ่าได้ทีแล้ว อืมขย้ำ เอาจับโยกครับพี่ต้น ทำเป็น neckbreaker กลางอากาศ เตะสวนครับ ทันกันอยู่ เอาส่งขึ้นไป เจ้า เอาเจ้าอะไรเรา มา Russian leg sweep เจ้าเจ้าข้าข้าเดี๋ยวเอ็งโดน นี่ศอก ศอกเลย บังอาจนักเจ้า โดน เอส ที โอ บอกแล้ว เจ้าเจ้าข้าข้าอะไรหรอกวันนี้ ดี ดี ที เอาไม่เป็นไรเลยอะ เอาจับเวียง นี่โชว์สเต็ป clothesline
Roman Reigns. Absolutely, Cole. And it's a dangerous strategy.
นี่จับเป็น headlock หรือ chin lock ไม่แน่ใจเอาตอนนี้โดนกระทุ้งท้องแล้ว พี่ต้น จับเวียง นี่โชว์สเต็ปแล้วก็ power slam ชิวๆกดเลยหนึ่งได้แค่หนึ่ง
Shows that this is still anybody's match at this point.
จับบิดมา เตะสวนเออ วิ่งมาอุ้งโดน clothesline สวน เกมเร็วอะเอาพลิกมาได้พี่ต้นสับศอก ไอ้น้อง อย่ามาหือกับพี่ มา อาร์ เค โอ out of nowhere กด หนึ่ง สองโอ้โห ได้แค่สอง อึดจังเว้ย มา arm lock โดนตุยตุย ตุย ทน อาร์ เค โอ ได้เฉย จับพลิกมา แล้วก็ power bomb ยิงไปตั้งหลักก่อนโอ้ย ไอ้นี่มันอืดเว้ย ต่อยเลย มาเรียกไอ้นี่ ข้าเป็นหัวหน้าเผ่า หยาบคายเอาไป back อืม back suplex นะกับขอบเวทีครับ ขย้ำ เจ้าบังอาจมาลบหลู่ข้า เอาไป power bomb เอาจับพลิกมา Samoan drop ต่อ ไม่เคยเห็นตัวจริงทำแบบนี้ แต่ในเกมทำได้ครับ อยากเห็นทีเด็ดต้องมาดูในเกม เอา power bomb ครับ หนักๆเลยอะย้ำไปที่หลัง หลังแลนดี้นี่เป็นจุดอ่อนแล้ว ยืนเมาโอ้ย เมื่อวานดื่มหนัก headbutt เลย ทิ้งศอกใส่ขา เริ่มน่วม จับเหวี่ยงอัดที่กั้นคนดู ยังไม่พอ เอามาพาดไว้ ถีบหัวล้าน เริ่มนิ่มครับพี่ตั้น แทงเขา นี่ต่อยให้ โดนถีบเลยมัวแต่ยึกยัก เอาต่อยสวนต่อยต่อยโมโหแล้วเว้ยเอ้ย นี่อัดบันได นับแปดแล้ว ขึ้นมาตั้งหลัก เอ้ย เก้าแล้วอุ้ย นั่งชิวครับท่าน ขึ้นมาเร็วเออ ขึ้นมาครับเอาเก้าอี้มาจากไหนอะ เก้าอี้ปริศนา กรรมการต้องเอาไปทิ้ง เอาหันมาจับ back suplex โดยพี่ตั้น เอากระทืบแขน ทำอะไรต่อขอขย้ำหน่อยต่อยหน้า มันไส้ กระทืบ เอาอีกนี่นะนี่แน่นี่นี่ นี่แน่ อะไรครับ พอให้แม่นชวนคุย <laughs> ตามรอยลุดวิกไคเซอร์คู่ก่อนหน้าจริงเว้ย อืมศอกเลยครับเสียสมาธิ เอาอืมพลาดแล้วโดนทุบ จะเป็นล้มทับเฉยโอ้ย เอากดเลย หนึ่ง สองได้แค่สอง ท่านเริ่มเครียดแล้วโอ้ย มา จับบิด แล้วก็ฟันศอก เอาพี่ตั้นโอ้ย เริ่มระบมแล้ว เอาวิ่งมาชาร์จด้วย Superman Punch ครับ แล้วก็เสริมแรง spear กดเลยไปเลยไหมเนี่ยหนึ่งสองยังไม่ไปครับ ท่านหัวร้อนแล้ว อืดเว้ยเฮ้ย มา เวียงเข้า turnbuckle แล้วก็ตามมาเอาอีกครับ Superman Punch แล้วก็ spear ซ้ำครับ สแปมไม่ตายใส่เลยกดหนึ่งสองสามครับ <laughs> ไม่เหลือ พี่แกเล่นสแปมท่าเลย ดอกแรกทนได้ใช่ไหม เอาสองดอกไปเลย เป็นไงล่ะ ข้านี่แหละเจ๋งที่สุด เอาแชมป์มาพอ
Everything they had.
บอกแล้วอย่าหือกับข้า
The Apex Predator.
บูชาข้าจะได้ไม่เจ็บตัว นี่แชมป์เว้ย